แทนแทนสวัสดีครับนี่วันนี้นะครับเราก็จะมาเอาสัตว์ทั้งหลายแหล่นะครับมาวิ่งแข่งกันนะครับนี่คู่แรกที่จะแข่งกันนะครับก็คือพี่วัวโอ้ พี่วัวสีขาวดำนะแล้วก็พี่วัวสีทอง นะครับและอีกคู่นึงครับเป็นช้างน้อยสีดำเจอกับช้างน้อยสีเทา โอ้ แล้วก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับคู่เอกเราก็คือควายนะครับจอมดุดันครับสีฟ้ากับสีดำอ่าเรามาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าครับอ่าสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับอ่าเกียร์ตัวไหนครับเกียร์ตัวไหน เอาละครับหนึ่งสองสาม เตรียมตัว let's go ไปนะครับไป ไปเลยครับโอ้โหตอนนี้สีขาวนับนำอยู่นะครับ สีทองก็กำลังวิ่งตามมาครับจะทันหรือเปล่าสีขาววิ่งนำอยู่ครับโอ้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  เนินสุดท้ายครับจะติดเนินหรือเปล่าเอาเนินสุดท้ายเอาสีขาวล้มครับ
แล้วปรับ
สีทองเข้าเส้นชัยโอ้โห เอาละครับสีขาวแพ้ไปสีทองชนะไปนะครับสำหรับวัวนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็เป็นพี่ช้างครับพี่ช้างเอาไปเต็มตัวเต็มตัวเอาเชียร์สีไหนครับหนึ่งสอง let's go ไปแล้วครับหมอตอนนี้วิ่งสูสีกันมากแล้วครับโอ้โหเอาสีดำนำอยู่นิดนึงครับสีดำครับรู้สึกจะพุ่งทะยานนะเอาสีดำใจเย็นๆครับรอเพื่อนด้วยนะเอารอเพื่อนด้วยนะเอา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 สีดำโดนเกี่ยวขามาครับรู้สึกว่าสี สีเทาจะขึ้นนำแล้วนะครับโอ้โห ดูครับสีเทาจะขึ้นนำแล้วเอาแล้วสีดำกลับมาขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับสีเทารู้สึกจะหมดแรงหรือเปล่าครับวิ่งกระปุกกระปะโอ้โหสีดำวิ่งเร็วอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เอาละครับสีดำก็วิ่งมาครับวิ่งมาแบบเงียบเงียบเนิบเนิบครับสีดำรู้สึกจะมีการล้มหรือเปล่าไม่มีการล้มครับสีดำก็เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งไป โอ้โห นี่ครับจบแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นควายนะครับนะสีฟ้ากับสีดำ เตรียมตัวหนึ่งสองเอา let's go เอาไปนะครับเอาครับสีฟ้าออกตัวก่อนครับสีฟ้าออกตัวก่อนด้วยความรวดเร็วนะครับด้วยสปีด สองร้อยเอาแต่สีดำนะครับ ไล่ตามมานะครับแล้วก็รู้สึกจะแซงไปแล้วนะครับ
ใครถึงช้างก่อน
ใครจะถึงช้างก่อนนะครับเอาครับเพื่อนๆมาดูกันดูกันใครจะถึงช้างก่อนใครจะล้มสีดำถึงก่อนสีดำชนะครับโอเคสำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับนี่ครับก็ผลการแข่งขันก็ตามนี้เลยนะครับก็ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย